เนี่ยตัวเนี้ย
มา
ชื่อมัน
กิน
มันฉลาดมาก
โถ
ก๋วยเตี๋ยวกัน
น่ารักชอบ
มันชื่อมันโถ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
มันปวดฉี่
คือของแอดน้อย
น้องนัดนะ
มันปวดฉี่มันยัง
ชอบอันนั้นแหละ
คะ
ต้องสะกิดผมให้ปลุกมันเลยมาปลุกให้
ก็กินวันนี้ไปเลย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้อง
ลุกมา
ของผมมาแบบมีน้ำแหละ
นัดค่ะ เอเจมีขนมจีนชาวน้ำด้วยเด้อเจ้ากินเป็นบ่
ก็จัดมาเลย ส่วนแอด น้อยเขาไม่มีมีเหลืองถ้าจะเอาอะไรว่าไป
เขาเรียกไอ้นั่น
อะไรก็ได้ที่มันกินแบบแห้ง
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นซา
ข้าวปุ้นสกล
ได้
น้ำ
ใช่
นี่นี่เนี่ย
สอนมีอันเดียว
โอ้ยอยากได้ชุดนี้จะไปซื้อที่ไหนอ่ะ
อันนี้จะบอกวิธีปักหมุด
โอ้
ไม่หนูรู้แล้ว
แอนน้อย
แต่ต้องมีอีกเครื่องหนึ่งปัก
ปักหมุด
ค่ะ
ครับ
ใช่
อะไรจ้า
เชิญค่ะ
มันโถ มันโถ
ถ้าคุณจะปักหมุด
แอด
แล้วมันต้องเปิดอะไรในนี้
น้องชื่อมันโถ
ไม่ต้องฟังนะถ้าคุณจะปักหมุดคุณไปที่แอป YouTube ของท่านนี้
ไม่ก็เหมือนเมื่อวานแหละแต่
แต่มันไม่ขึ้น
นัดทดปักไม่ได้มัน
นี่นะคะ
เอากดดิ
มันกดแล้วมันปักหมุดไม่ได้
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
กดแล้วมันเด้งออกกดแล้วมันเด้งออก
เด็กออก
เหรอ
นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูอะไรนี่
แล้วอัปเดต YouTube ยังล่ะ
เข้าโทรศัพท์ไปดิ
เนี่ยยายจะให้ดู
เพราะอะไร
อาจจะเป็นที่
อันนี้เขาเรียกว่าตีน
ระบบมันอาจจะต้องอัปเดตหรือเปล่า
พี่ดูที่มันมันเปิดสร้างรายได้ไหม
เป็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่
ท่านดูดินี่
ตีนเป็ดเด้อจ้าวันนี้ยายสมรพา
ใช่ตัวนี้น่ารัก
ไอ้น้อย
กินนะคะ
ไอ้น้อยอยากได้ชุดอย่างนี้ไปซื้อที่ไหนมา
เวลาน่าจะยังไม่ถึงมั้งหนึ่งจุดหกล้านเหรอนาที
เอามาให้ ปรุงมั่ง น้ำปรุงน้ำปลา
ร้านเขาไม่ขายแล้วอ่ะที่ขายอยู่ข้างบ้านลุงอ่ะ
จำนวนการดูห้าแสน
แอดน้อย
ยังถ้ามันได้เดี๋ยวมันจะขึ้นมา
เส้น
ไม่ต้องไปสมัครเช็คเอาท์
เล็ก
ใช่ใช่ใช่
วิดีโอเลย
น้อยจ๋า
ต้องกดตรงนี้นะ
น้อยจ๋า
กดไปวิดีโอทั้งหมดดิ
คะ
อ่า
วิดีโอทั้งหมดตรงเนี้ย
ยายซื้อขนมจีนแบบเขาเรียกอะไรนะ
นี่กดไม่ให้สุด
ขนมจีนซาวน้ำใช่ไหมนี่มาจากสกลน่ะ
ถ้ามันได้มันจะขึ้นตรงเงินตัว S มาแสดงว่ายังไม่มี
อ๋อ
อ่าทีนี้ทีนี้ไปแอปแอป
มา
YouTube ดิ ตัว ที่น้อยสอนว่า
อ้าว
YouTube นั่น
โอ้เธอเป็นหมาดุเนี่ย
ดูมากมันอ่ะ
เออ
เธอกัดฉัน
แล้วมันกดขึ้นเขาขึ้นเสร็จนะ
เนี่ยเราเราจะเข้าตรงไลฟ์สด
เขาบีบสดๆเลยนะ เนี่ย
จ๋า
ของเราเอง
เขาบีบสดๆเลย
เช่นเช่นอันนี้เราก็ต้องมาที่ช่องของเราใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยยาย
เออหนูก็ไปแล้วไง
โอ้ยเรียกยายแก่ไปเรียกป้าดีกว่า
แต่มันเด้งออก
ไม่ไม่แก่หรอก
ไม่เรียกพี่ดิ
หกสิบสี่มันก็โอเคนะ
ก็ใช้เครื่องไหนไลฟ์
โอ้ยเรียกโอ้ยเรียกแม่ดีกว่า
เข้าช่องของคุณ ทีเนี้ยทีเนี้ย
หกสิบสี่ก็โอเคอยู่นะ
เข้าช่องของคุณใช่ไหมเดี๋ยวมันจะขึ้นในที่กำลังไลฟ์
ยายเป็นชื่อช่องไง
ก็ช่องยายสมรชาแนลไง
สด แล้วเราก็เข้าไปแล้วก็พิมพ์
อ๋อ
พิมพ์แชท แต่มันต้องตอนไลฟ์สดก่อน เครื่อง
อืม
แต่
หนึ่งไลฟ์สดก่อนและอีกเครื่องหนึ่งถึงจะทำการได้
แต่เมื่อวานยังก็เด้งออกเออแล้วทำไมมันขึ้นข้อหาว่า เอออะไรวะ
มันขึ้นข้อหาเชียวเหรอ
วันนี้ยังไม่ได้ก็เลยอัดคลิป
ว่า อะไรว่าวีโอนี้เหมาะสำหรับเด็กแล้วก็แสดง
หน่อย
ยังไม่ได้เลย
ข้อความเลยนะ
อ่ะเสือไปเอาไปเอา
เหมาะสำหรับเด็ก
เครื่องใหม่เครื่องใหม่
ออกเลยจะได้เห็นเสือเอาอันนี้ออก
เครื่องอย่างนั้น
เอาไปไปวาง
ต้องให้ให้ผมเห็นปัญหาก่อน
นี่ นี่แอดน้อยจะได้มานั่งด้วยนะจะได้เข้ากล้อง
นะถ้ามันเป็นอะเอามาให้ดู
ของใคร
มันต้องลองก่อนเช่นกำลังไลฟ์สดอยู่
มาลุกขึ้นไลฟ์สด
นะ
เออลองแล้วเอาอีกเครื่องนึงกด
นั่งตรงนั้นเหรอ
เอาตรงนี้เข้ากล้องกับยายหน่อยเนี่ยยายกำลังถ่ายอยู่นี่
อ๋อ อันนี้ถ้วยใครนี่
ช่วยของหนูเลยแหละ
แบบ
แม่เจบอก
ถ้วยของพี่นัท
แล้วชาร์จไม่เข้า
อ๋อเหรอ <laughs> คิดว่าของน้อย
คอยปวดฉี่
ไอ้น้อยนั่งไหน ไปนู่นห้องน้ำอยู่เนี่ยนั่งนี่ก็ได้อะเดี๋ยวหนูไปนั่งนู่น
ไม่รู้อะนั่งไหนอะ
จะให้คนสวยเข้ากล้องให้หน่อย
นี่นะ ไปอันเถอะ
เรียกเรตติ้งนิดนึง
นู่นนู่นแอดแอดเรียกไปเลย
อันเถอะ
ไปเลย
หนักเสื้อว่ะเฮ้ย
อันนี้ก็คนดัง
หนักเสื้อว่ะ
ก็โอเค
ถอดได้แล้วเสื้อ
เผ็ด
ดูดิดูตัวดู
อันเถอะอันเถอะ
มารู้
เออเรียกมาดีว่ะ รู้จักเสื้อมันแล้ว
มารู้จัก
ลุกแล้วหยิบน้ำให้ยายด้วย
มันโถน่ารักที่สุดเลยตัวนี้
นู่นตั้งอยู่ตรงที่ชาร์จแบต
เมื่อวานให้กินลูกชิ้นเนี่ย กินนี้ตูดบิดเลยนะมันโถเนาะ
โอ้โหมันอ้วนซะจนแอดเอ้ยดูท้องดูพุง
ดูดูดูการเดินนะฮะ
พี่น้องถ้วยละสี่สิบบาทเบิ่งแล้วหลายคักหลายเนี่ย
มันอ้วนจนเดินไม่ไหวแล้วนะ มันกินแล้วนอนกินแล้วนอน
thank you
มันฉลาดตรงที่
อืม
มันมันนอนกับเสือใช่ไหม
อืม
ตอนตีหนึ่งมันหิวมันจะต้องมาสะกิด
เนี่ย
แขนขาเราจนเราลุกเพื่อให้มากิน
อืม
เล่นเสร็จมันต้องไปฉี่
อืม
นั่งกินกับเสือพาไปนะคะ
ไปฉี่เองด้วยรู้
ไปฉี่มันวิ่งไปฉี่ในป่ายางแล้วมันวิ่งกลับมา
ตูดบิดเลย
ตอนตีสี่ตีห้ามันจะต้องตื่นมาฉี่อีกรอบหนึ่งอีก
อืมน่ารักเลย
วันก่อนผม ผม
ไม่งั้นมันก็เลียพี่เสืออยู่งั้นแหละ
ผมกินยาก่อนนอนแล้วผมก็หลับ
อืม
หลับสนิทผมตื่นมาตีห้ากว่า มันอั้นจนแทบไม่ไหวอะ
อืม
พอผมกำลังรูดซิปเต้น ไม่ไหวเลย
อืม
เขย่าตัว กระโดดลงเจ๊ง ฉีดกี่ล้านวิวแล้ว
อืม ร้อยล้านวิวแล้วเพราะนั้นค่าตัวผมเอาแค่สิบล้านเพราะว่า
เหรอ
เพราะว่าเพลงเราร้อยล้านวิวใช่ไหมนะเราคิดแค่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
โอเค
สิบเปอร์เซ็นต์คือสิบล้าน
ยายเข้าไปดูตลอดเลย
ช่วยปั่นหน่อยเด้อกลางคืนอ่ะ
ของตัวเองยังปัดไม่ขึ้นเลย
อืม
น้อย
เป็นไงปั่นนะ
ไอ
อืม อ่ะจะกินยังไงทั้งส้อมทั้งตะเกียบ
เฮ้ยผมว่าดีขึ้นว่ะ
ก็ได้อยู่มันแบบแห้ง ขาวสลีน
อืม
ทำไมอ่ะ
มือมีปัญหามันลอกเจ็บแสบหมดเลยไม่อยากจับเลยใส่
อ๋อ
มันลอกเฉพาะมือกับเท้าอะ
มัน มันกัด
ต้องใช้น้ำมันมะพร้าว
ลงแล้ว
แล้วก็ไม่หาย
เอาไม่อยู่เหมือนความ
อร่อย
มันตากแดดมากป่ะ
แต่อันนี้อาจจะดีขึ้นลองซื้อวัสลีนเมื่อเช้า เอฟ ซี บอกอ่ะ
อ่าอ่า
ผมก็เลยไปหาซื้อเห็นไหมเนี่ยไอ้ที่จ้ำๆนี่คือผิวใหม่นะ
อืม
กัดจนถึงเลือดอ่ะ
อือหือ
ผมก็ไม่รู้สาเหตุอะไรแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมจะจะ พักโรงแรมมันจะมีไอ้พวกเจลสระผม ที่มันมีอ่ะมันคงแรงอ่ะ
มันคือขวดอืมอืม
เจลสระผมเจลอาบน้ำของมันอ่ะที่กดปึ๊ดมันอ่ะ
ใช่ที่ใส่ผม
อันนี้แอดเจนะคะ
ผมก็ว่ามันมีความสักๆไงนะ
อันนี้แอดน้อยนะคะฝากช่องด้วยนะคะ
มันน่าจะใช่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่เสือพาไปนะคะ
อืม
ยายสมร
สวัสดีครับ
Channel ค่ะ
อืม สมร Channel เขายังรู้จักการเปิดคลิปนะครับทุกท่านครับไม่ธรรมดา
เออ
กดไลค์กดแชร์ยายด้วยนะคะ
อันนี้แค่ไลฟ์ไอ้ก็เรียกนะกำลังทำคลิปอ่ะหรือไลฟ์สด
ใช่ค่ะทำคลิปไลฟ์สดได้นะหกร้อย
อ๋อ อ้าวก็เห็นไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอที่บ้านที่ไลฟ์กินข้าวอ่ะ
ทำคลิป
ทำคลิปทั้งนั้นเลยค่ะมีแต่คลิป
เหรอ เก่งเก่ง
อืม
ที่จริงมาไลฟ์ได้ต้องดูเขามีแอปอะไรกันนะแต่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เขาใช้แอปกันได้
มีแต่คลิปทั้งนั้นแหละ ไลฟ์ได้แต่เป็นอะไรนะ เฟซบุ๊ก
ห้ามพูดดังนะครับเดี๋ยวโควิดกระเด็นใส่นะฮะ
อืม
กินโชว์อย่างเดียวนะครับ เอาเอาถาดมานี่ไม่ดีอ่ะ
อะไรนะ
ครับผม อันนี้ เอฟ ซี ที่ไหนยังไงครับเนี่ย
เอฟ ซี ส้มจี๊ด
ส้มจี๊ดเหรอ
ส้มจี๊ด
สาธุข้าพเจ้าขอร่วมอนุโมทนาบุญ กับคุณส้มจี๊ดด้วยที่มีน้ำใจเลี้ยง ขอให้ท่านเป็นไม่ใช่ ขอบคุณมากๆเลยครับเราไม่รู้จักกันแต่เขาก็ยังมาเลี้ยงข้าวได้เนาะ
อืม ถ้าไม่อิ่ม ต่อได้
โอ้โห
ถ้าไม่อิ่มต่อได้
เจอกิน
ซื้อมาจากสกลบีบสดๆร้อนๆบีบกับมือ
คือ
ขนมจีนซาวน้ำ
เขาเรียกอันนั้น
หรือเขาเรียกกันว่าขนมจีนล้างมือนั่นเอง
อะไรนะ ขนมปุ้นอะไรสักอย่าง
ข้าวปุ้นซาวน้ำ
ข้าวปุ้นเมืองสกล
ภาษาลาวของเรนูโดยตรงเลย
เศร้าน้ำนี่ก็น้ำเดียวบ่
น้ำเดียว <laughs> น้ำปลาแดก <laughs> จ้า
เห็นบ่
ตู้ไปไหนหมดแล้ว
ว่าแม่นน้ำปลาทูนะ
ซาวน้ำปลาแดก
คนสุรินทร์คนสุรินทร์ไม่ได้ว่าอย่างนี้เด้
ซาวน้ำปลาแดก อันนั้นว่าแบบยายนี่แหละนี่แหละสุรินทร์แท้
มันต้องออกเขมรหน่อยๆป่ะไม่เกี่ยวเลย
บอยายนี่แหละว่าแบบยายนี่แหละ
อืม
อืม
นี่แหละตอนเลยแหละ
ส่วนคนที่เขาเห็นนี่คือเขาจะอยู่ติดนั้นเราก็จะสำเนียงยังไหมหรือไม่เกี่ยว
อืม แม่กูจะอีกสำเนียงนะแม่กูจะรอ
เป็นอะไร
เออนั่นน่ะอืม
เรือ
แม่ครูเขาพูดเขมรได้
โควิดโควิด โควิด
อืม
อันนี้พูดเขมรไม่ได้
กระเด็น
อ๋
มันก็เลยออกไม่เหมือนกันอันนี้พูดอีสานพูด
อ
นอนใต้ถุนบ้าน
ลาว ของเพื่อนเบาเขมรได้ล้อ
ไป
อืม
เรือเพื่อนเลยชัดเจน
โอเคเนาะคือ
อันนี้ของยายบอกแบบนี้
เออเดี๋ยวต้องหินไปถมไป
เหมือนยิ่งยง
เลย
สักก้อนตี
ยิ่งยงก็อยู่สุรินทร์ป่ะ
แล้ว ครุก
ใช่ค่ะอยู่ศรีสะเกษ
อืม
เขาอาจจะอยู่ติดกับ
ใครอยู่ศรีสะเกษ
อยู่อยู่ติดกัมพูชา
ยิ่งยง
เห็นปะ เขาเรียกว่าสำเนียงแบบนั้น
อืม
แสดงว่าคนเขมร
ป้าเป็นคนในเมือง
แสดงว่าคนเขมรรอเรือคล่องเนาะพี่เสือ
ในเมืองของสุรินทร์ปะ
บออยู่อำเภอศรีขอ
ใช่ครับ รอเรือชัด
สิพาไปเล่นบ้านอยู่
รอเรือรอเรือชัด
เมื่อนาววางจะไปเที่ยวสุรินทร์เด้อ
อันไปเที่ยวงานสร้างเด้อ
เฮ็ดหยังกิน งานสร้างเหรอ
จ้ะ
เอองานสร้างสุรินทร์งานดังเนาะ
ไปทางงานสร้างก็ดีนะ
ผมว่านี่เป็นลาวไอ้ลาวราชบุรี
เล่านี่แหละมวนอันนี้เล่ากินกินไปไปเขาบอกว่ามวน
ญาติ ญาติพี่น้องกันอยู่ราชบุรีต้นตระกูลเลยเนี่ย
แต่ว่าเล่าเล่าร้อยเอ็ดเว้ามวนเนาะ เล่าร้อยเอ็ดเว้ามวน
ต้นตระกูลอยู่ราชบุรีลาวราชบุรี
มโนนา
ไปอยู่ในลาวอันร้อยเอ็ดใหม่ๆพวกเขาแซวว่าสันว่ายายก็เล่าอย่างกินกินไปไปคือเขมรแต่ละ
อืม
เอ้า
ไปอยู่ติดสุรินทร์น่ะเนาะอยู่ใกล้สุรินทร์
มันติดสุรินทร์เนาะ
ไกลเขมรนะ
ลาวกินปินไปเนาะนะ
แต่แล้วมัน
ลาวแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ลาวแท้เด้อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยบ่ได้
บ่ได้เฮ็
บ่แม่นมาโม้
ไร้สารเจือปน
ดหยัง
บ่แม่นมาแกล้งเว้าอีสานเล่นๆเด้เนี่ย
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
แม่ผมก็เว้าแบบนี้
พ่อแม่ก็
แม่ผมก็พูดพูดภาษาอย่างนี้เด้
พ่อเป็นคนศรีสะเกษนะ
ตอนนี้เว้า
มันก็เลยออกกินกินไปไปนะหนู
อืม แต่พูดภาษาไทยนานหลายสิบปี
อันนี้เว้ามันเว้าผสม
บางทีมันก็ติดสำเนียงไทยมาด้วย
แต่ลูกสาวเว้าลาวบ่ค่อยเป็น
ก็กลายเป็นจะพูดไม่ค่อยคล่องแล้วนี่
อืม
เว้าบ่เป็น เด็กน้อยรุ่นใหม่เขาบ่เว้าลาวเนาะเขาเว้าแต่ไทยเนาะเขาไปเรียนหนังสือเขาเว้า
เพราะ แม่นนี่ เวลาไปเฮ็ดงานกรุงเทพไปเฮ็ดที่ใดก็ต้องเว้าไทย
แม่น
พอพูดทุกมื้อทุกมื้อก็มันจะลืมบางคำ
ตอนนี้ลูกสาวหัดเว้าลาวเป็นแล้วเพราะว่าหม้องเฮ็ดงานเพิ่นมีคนอีสานหลายเพิ่นเลยเว้าเป็นเ
เนาะ
อื
พิ่นเว้าเป็นเพิ่นต้องมาบอกแม่หนูพูดอีสานได้แล้วเด้อ
ม
น้อยได้ขึ้นไลฟ์สดไหม
เพิ่นว่า
จริงๆอีสานจะครองกรุงเทพแล้วนะ นะ
เพิ่นบอกว่าคนอีสานหลายหม้องเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นเลยเว้าเป็น
อืม อีสานกับพม่า <laughs> กรุงเทพอ่ะ
ใช่
แต่ว่าเขาพูดมาจะออกเหนือนิดนึงเนาะมันปนไทยออกมาด้วยก็น่ารักนะเขาพูดปนออกมามันก็น่ารัก
อืม
ชอบอยากให้เขาพูดมันน่ารักดีชอบฟัง เพราะว่าเขาไม่เคยพูดเนาะเวลาเขาพูดมันก็น่ารักชอบว่าของสิละลูกแม่สิอันนั้นแม่สิได้เว้านำ
ป้าเฮ็ดหยังอยู่สุรินทร์พื้นเพเดิม
เอ่อเปิดร้านเสริมสวยค่ะ
โอ
เปิดมาหลายปี้แล้วบ่
เปิดมาตั้งแต่บ่ทันแต่งงานเลยเฮ็ดมาน่ะ แต่ว่าบ่แตะก่อนเป็นลูกจ้างเขา
โอ้ อืมอืมอืม
บัดทีนี้ก็พอไป
ตั้งแต่สาวๆเลยว่าได้ปะ
จ้าจ้าเฮ็ดตั้งแต่สิบแปดปีน่ะ
สิบเจ็ดสิบแปดเลยปะ อ๋อเขาเป็นลูกจ้างเขามาก่อน
ค่ะ
มีมาเปิดกิจการกี่ปีละ
ตั้งแต่เงินเดือนเดือนละห้าร้อยอ่ะ
อืม
คิดเอาห้าร้อยหกร้อยอ่ะ
แล้วพ่อมาเปิดนี่กี่ปีละ
เปิดได้สามสิบกว่าปีละ
อือหือ
โอ้ตอนนี้ให้ลูกน้องเฮ็ดงานอยู่แม่นบ่เนี่ย
บ่เลยปิดร้านแล้วเนาะย่าเฮ็ดผู้เดียว
อ๋อเฮ็ดเอง
<laughs> เฮ็ดอยู่ในเฮือนเลยเฮือนเจ้าของ
อืมเฮ็ดเองนี่แหละ เราบ่คิดจะขยายอ่ะมีลูกน้องสามคน่
บ อันนี้อยากเปิดก็เปิดอยากปิดก็ปิด
อืม
ผู้ใดอยากเฮ็ดก็โทรมา
อืม
<laughs> บ่อยากเฮ็ดก็บ่ต้องโทรมา <laughs> อันญาติได้เขามึงอย่าโทรมาเด้ออย่าโทรมาเด้อกูสิได้ไปทางอื่น <laughs>
เอาแบบสบายว่างั้นเถอะ
จ้า
บ่อยากมีภาระเนาะบุญไว้
บ่บ่มีบ่มีหนี้บ่มีสินก็พอแล้ว
อืมเอาแล้วแฟนอ่ะ
แฟนบ่มีเพิ่นเสียโดนแล้ว
อ๋อ
อยู่ผู้เดียวมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
สาวโสดดิ อืม
บ่คิดจะหาใหม่หรอ
บ่จ้ะแค่นี้ก่อนเด้อจ้ายายสมร Channel กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะป้าตั้งสิบเอ็ดนาที